สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้างในตำนานที่ยังมีลมหายใจนะฮะ ห้างนี้ก็คือห้างตั้งฮั่วเส็งบางลำพูนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ตั้งฮั่วเส็งก่อนเลยนะฮะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าต่างๆขายนะครับ ตั้งฮั่วเส็งเนี่ยแต่ก่อนก็มีสองสาขานะฮะ คือที่นี่บางลำพูแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือธนบุรี ธนบุรีก็เพิ่งปิดตัวไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวก เข็มด้ายนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็นิตยสารต่างๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับผ้านะฮะ เดี๋ยวขึ้นด้านบนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นพวกรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงนะฮะ แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์นะครับ
มันอยู่ข้างบนเราก็บอกว่า
โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าล้วนๆเลยนะทุกคน ด้านบนนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าของผู้ชายแล้วนะฮะ ก็จะมีกางเกงในและกางเกงขาสั้นของผู้ชายนะครับ อันนี้ก็เป็นสมุดต่างๆนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะฮะ ด้านนู้นก็เป็นชุดว่ายน้ำและเสื้อผ้าเด็กนะครับ โอ้โห มีรถคันเล็กด้วยนะทุกคน ของเด็กนะฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนของเล่นเด็กนะครับ อันนี้ก็เป็นโซน ของใช้สำหรับ เด็กแรกเกิดนะ เด็กทารกนะครับ ก็มีเสื้อผ้าสำหรับเด็กทารกนะฮะ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ มีหม้อหุงข้าว มีพัดลม มีไม้ตียุงนะฮะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำครัวนะครับ
เข้ามาชมได้นะครับ
ก็มีแก้วน้ำ มีจานต่างๆนะฮะ
ร้านนี้ลดราคาพิเศษด้วยนะครับ
มีกระทะนะฮะ ก็มีตะกร้า มีของใช้ต่างๆนะฮะ ชั้นนี้ก็จะเป็นของใช้ในครัวนะครับ แล้วก็มีถังขยะนะฮะ เอาไปวางไว้ในห้องน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคน ก็ลงไปข้างล่างนะฮะ ก็มาดูโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตกันต่อนะทุกคน โซนซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นโซนอีกคูหาหนึ่งนะฮะ ก็มีผัก มีน้ำผลไม้ มีเครื่องปรุงอาหารต่างๆ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ ปลากระป๋องนะฮะ พริกไทยนะครับ แล้วก็ เฮบูบอย น้ำอัดลมนะครับ นี่นะฮะ ปลากระป๋องนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับห้างตั้งฮั่วเส็งบางลำพู ห้างเก่าแก่ ที่ยังมีลมหายใจ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ